สวัสดีครับ ผมช่างสามหัดซ่อม เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาซ่อมตู้เย็นอาการไฟเข้าแต่ไม่เย็นนะครับ ตู้เย็นที่เราจะนำมาซ่อมวันนี้นะครับ จะเป็นตู้เย็นยี่ห้อมิตซูนะครับ เดี๋ยวเรามาดูช่องฟิตกันนะครับ เมื่อเราเปิดประตูช่องฟิตออกมาแล้วก็ให้สังเกตปุ่มด้านข้างนะครับ กดดูนะครับว่าพัดลมในช่องฟิตทำงานไหมครับ ปรากฏว่าเครื่องนี้พัดลมทำงานปกตินะครับ เดี๋ยวเรามาดูชั้นล่างกันนะครับ เปิดประตูชั้นล่างออกมานะครับไฟก็เข้าปกตินะครับ เดี๋ยวเราไปหาสาเหตุดูครับว่าอาการไฟเข้าปกติแต่ทำไมตู้เย็นไม่เย็นนะครับ ตู้เย็นเครื่องนี้อะไรมันเสียครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังตู้เย็นกันนะครับ จากที่ผมเสียบปลั๊กดูนะครับ เครื่องนี้คอมทำงานปกตินะครับ คอมทำงานปกติทำไมตู้เย็นมันไม่เย็นนะครับ เกิดจากสาเหตุระบบน้ำยารั่วนะครับ ของเครื่องนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปตรวจสอบกันดูครับว่าระบบน้ำยารั่วอยู่ตรงไหนนะครับ ก่อนอื่นก็ให้เราถอดปลั๊กให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เมื่อเราถอดปลั๊กเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เรามาตัดท่อน้ำยาตัวนี้นะครับ ตัดท่อน้ำยาออกก่อนนะครับ แล้วก็ให้เราใส่วาล์วซ้อนแล้วก็ใช้ไนโตรมาเช็คหารอยรั่วกันนะครับ ผมใส่วาล์วสอนเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ได้ อัดไนโตรเข้าไปประมาณเกือบ250 psi นะครับ มาเช็คดูตามข้อต่อแล้วนะครับ ข้อต่อต่างๆตรงที่เขาเชื่อมไว้นะครับ ก็ไม่มีรอยรั่วนะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้เราหารอยรั่วไม่เจอเราจะปล่อยผ่านไม่ได้นะครับ เราจำเป็นต้องแยกคอยร้อนคอยเย็นแล้วก็เช็คดูนะครับว่าอัดไนโตรเข้าไปว่ามันรั่วอยู่ฝั่งคอยร้อนหรือคอยเย็นนะครับ เดี๋ยวไปทำกันเลยครับ ผมก็ได้แยกคอยร้อนคอยเย็นออกจากกันเรียบร้อยนะครับ อันฝั่งนี้จะเป็นคอยร้อนนะครับ คอยร้อนก็จะขึ้นไป ที่ระบบแล้วก็จะลงมาทางไดเออร์ตัวนี้นะครับ มาทางไดเออร์ตัวนี้ ผมก็ได้เชื่อมปิด ปลายตัวนี้ไว้นะครับ แล้วก็คอยเย็นออกมานี่ขึ้นมาไปหาที่คอยเย็นนะครับ แล้วก็ลงมาทาง tap tube ก็ได้เชื่อมปิดไว้ตัวนี้นะครับ เชื่อมปิดปลายไว้นะครับ แล้วก็ ผมก็ได้อัดไนโตรเข้าไปฝั่ง high นะครับ ฝั่ง high ผมจะใส่ทางคอยร้อนนะครับ อยู่ประมาณ200 กว่าๆของ PSI นะครับ ตัวนี้200 กว่าๆนะครับ แล้วก็ไอ้ฝั่ง low คือคอยเย็นผมก็จะอัดไว้ประมาณ660 PSI นะครับ มาดูกันครับว่าฝั่งไหนจะรั่วนะครับ เดี๋ยวทิ้งไว้สักพักหนึ่งแล้วค่อยมาดูครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันครับ หลังจากที่เราอัดไนโตรทิ้งไว้นะครับ เครื่องนี้ผมอัดไนโตรทิ้งไว้ประมาณ1คืนนะครับ อัดประมาณ 2-3 ชั่วโมงหรือ 4-5 ชั่วโมงมองไม่เห็นนะครับ ไม่รู้นะครับว่ามันรั่วจุดไหนครับ เดี๋ยวเรามาดูเกจ high ดูก่อนนะครับเกจ high ตัวนี้ผมอัดคอยร้อนไว้นะครับ ผมอัดไว้ประมาณ200กว่านะครับ เข็ม ของเกจคอยร้อนนะครับ ไม่ลดลงนะครับ อยู่คงที่ปกตินะครับแสดงว่าคอยร้อนไม่รั่วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูฝั่ง low นะครับฝั่งคอยเย็นนะครับ ผมอัดไว้ 160 PSI นะครับ อันนี้มันลดลงนะครับ ลดลง 3-4 ขีดนะครับ แสดงว่ามันรั่วอยู่คอยล์เย็นนะครับ เดี๋ยวเราจะไปตรวจสอบที่คอยล์เย็นกันนะครับ ว่ามันรั่วอยู่จุดไหนนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ รั่วนะเดี๋ยวผมจะพามาดูจุดรั่วนะครับ ว่ามันรั่วอยู่คอยล์เย็นมันรั่วอยู่จุดไหนนะครับเดี๋ยวซูมภาพลงไปดูใกล้ๆก่อนนะครับตรงนี้นะครับ เนี่ยจะเห็นฟองอากาศพุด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 ขึ้นมาฟองอากาศเล็กๆนะครับ อาการนี้หาจุดรั่วยากมากเลยนะครับ เราจะเอาซันลงซันไลมา ถูมาเช็ดดูรอยรั่วไม่เจอนะครับ ต้องเอาน้ำใส่นะครับ ถึงจะเห็นรอยรั่วนะครับ ผมก็ได้ถอดแผงคอยล์เย็นออกมาซ่อมข้างนอกนะครับ เรามาดูรอยรั่วกันนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้ที่มันรั่วนะครับ เราจะมาเชื่อมปิดรอยรั่วตัวนี้นะครับ หัวใจสำคัญในการซ่อมตู้เย็นนะครับ เราต้องหารอยรั่วให้เจอและหาสาเหตุให้เจอนะครับเดี๋ยวผมจะทำการเชื่อมปิดรอยรั่วให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปประกอบ เข้าระบบกันแล้วก็มาลองว่ามันจะเย็นไหมครับ เมื่อเราเชื่อมปิดรอยรั่วเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาเช็ครั่วกันอีกครั้งหนึ่งครับ ว่าเราเชื่อมปิดแล้วมันจะอยู่ไหมมันจะยังรั่วอีกไหมครับมาดู ไม่รั่วแล้วนะครับ ไม่มีฟองอากาศพุดพัดพุดพัดขึ้นมาแล้วนะครับ ไม่รั่วแล้วนะ ตัวนี้ไม่มีรอยรั่วแล้ว ใช้งานได้แล้ว โอเคแล้ว เมื่อมันไม่รั่วเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะไปเชื่อมเข้าระบบให้เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็จะลองเติมน้ำยาดูครับ ว่าตู้เย็นตู้นี้จะเย็นดีไหมครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ หลังจากที่เราเชื่อม เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ประกอบให้เข้าที่เหมือนเดิมนะครับ เมื่อผมเชื่อมท่อเข้าระบบเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปผมก็จะทำการแว็กเพื่อจะเติมน้ำยาเลยนะครับ ผมก็ได้ทำการแว็กอากาศเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปผมก็จะทำการเติมน้ำยาเลยนะครับน้ำยาของเครื่องนี้นะครับ จะเติมอยู่ที่140 กรัมนะครับ เป็นน้ำยา R134A นะครับเดี๋ยวผมก็จะทำการเติมนะครับ เราก็ไล่อากาศก่อนนะครับ ทำการไล่อากาศให้เรียบร้อยแล้วก็เติมไปได้เลยนะครับ ค่อยๆเติมไปเรื่อยๆ เติมจนกว่าจะให้ ครบ 140 กรัมนะครับ เมื่อเราเติมน้ำยาครบ 140 กรัมเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะทำการปิดระบบเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ หลังจากที่เราเติมน้ำยาเสร็จเรียบร้อยแล้วตู้เย็นมันจะเย็นไหมครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ มาดูกันครับ หลังจากที่เราซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าจะเย็นดีไหมครับ โอ้เย็นดีมากเลยนะครับควันขโมงโขงเขงเลยนะครับ เรามาดูน้ำข้างในนะครับ แช่ไว้นะครับ น้ำก็เป็นน้ำแข็งดีมากเลยนะครับ ตู้เย็นตู้นี้ก็เย็นเร็วมากเลยนะครับ ถ้าใครสนใจในการซ่อมตู้เย็นก็สามารถศึกษาดูตามคลิปได้นะครับ ผมช่างสามหัดซ่อมสวัสดีครับผม